นะครับ mamba crossbow นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังอยู่นะครับใน list ของ pistol crossbow ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ320 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ด้วย ลูกดอกคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้มาวันนี้นะครับ หลายท่านบอกว่าไม่มีศูนย์หน้าไม่มีศูนย์หลังทำไงนี่ครับ ผมลองมาแล้วนะผมใช้ red dot นะครับ ซื้อจาก Lazada นี่เองนะครับ ตัวละไม่กี่ร้อยบาทนะ เดี๋ยวลองมายิงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนยิงเนี่ยจะเป็นคลิปเดียวนะครับ ไม่ตัดต่อนะครับ ระยะยิงในบ้านนะครับ อยู่ประมาณ 5-6 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวก็จะดูว่า ความแม่นยำมีประมาณไหนนะครับ แล้วก็กลุ่มนะครับ มีประมาณไหนนะครับ ก็จะมี 2 คลิปก็คือคลิปที่แนะนำนี่แหละนะครับ แต่ตอนยิงเนี่ยเดี๋ยวจะยิงเลยนะครับ รวดๆไปเลยนะครับ ตัดต่อไม่ได้ เพราะเดี๋ยวหาว่าสร้างภาพ นะ ขำๆขำๆนะครับ ตัวนี้นะครับอ๋อนะหลายท่านเดี๋ยวก็จะถามอีกนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ หน้าไม้นะครับ 7,700 นะ มีขายนะครับ เบอร์ติดต่อผม 0860809669 นะครับไลน์ก็หมายเลขเดียวกัน แอดมาได้เลย นะครับ ใน 1 ชุดก็จะมีหน้าไม้มาให้กับลูกอีก 3 ดอกนะครับ red dot นี่ซื้อต่างหากนะ ผมก็ไปซื้อมาเหมือนกันนะครับ ลองสั่งมาติดดู ปกติผมใช้ scope ของปืนนะครับ ผมมีปืนหลายกระบอก ผมก็ถอดมาใส่ดูนะครับ แต่ตอนนี้เอา red dot มาลองดูนะครับ ราคาไม่แพง ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ลองยิงกันดูนะครับ ใช้เลเซอร์เอา ลองดู มันจะได้ขนาดไหน เห็นไหมฮะ ยิงใส่ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ตะกี้ก็อยู่ตรงนั้น ยิงแล้วหลุดมาตรงนี้ เห็นไหมฮะ ตะกี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ยิงแล้วก็ ขยับมาอยู่นี่ เราลองยิงอีกที ตอนนี้อยู่ตรงนี้ ไปดูกัน นี่ยิง มือเดียวนะครับ ลองดูกันว่าเป็นไงบ้าง นี่นัดแรกนะครับ ถือว่าผิดนะฮะนัดที่2เนี่ยถูก เดี๋ยวมาดูกันนะนัดแรกผิดเยอะไหมนะครับ นัดที่2ถูกยังไงนะครับ ก็คือเข้ารูตรงกลางเนี่ยครับถือว่าถูก นัดแรกนะครับเขาอยู่อย่างนี้ เฉียว นะครับยิงไม่โดน นะครับ ยิงโดนขอบ นัดที่2ก็อย่างตะกี้นะครับ มาดูอุปกรณ์กัน และยิงประมาณ 5-6 เมตรเองนะฮะเพราะยิงในบ้าน นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แมมบ้านะ เจอกับ Red Dot Lazada นะครับ นี่ Red Dot ของ Lazada เลย นะปรับตั้งได้ ก็ น่าจะโอเคอยู่ นะครับ น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวจะลองยิงดูกลุ่มดูนะครับว่า2ลูกเนี่ยกลุ่มมันจะหนีหายกันไปประมาณไหน นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ สีเขียวแล้วกันนะ เราเล็งไปบริเวณนั้นนะครับอันนี้ดูกลุ่มนะครับ ผมตั้งไว้ ยิงไกลกว่านี้นะครับลูกเลยจะออกไปกินสูงนิดนึง ดูว่ากลุ่มมัน ฉีกหรือว่า ห่างกันประมาณไหน นะครับสดๆเลย แบบบ้า กลุ่มทำไมมีลูกเดียว นะครับ อีกลูกหนึ่ง เข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะ มีดก่อน จะดูกลุ่มมันก็ต้องดูทั้งสองลูกนะครับว่ามันใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ ลูกแรกอยู่ตรงนี้ ลูกที่สอง นะครับเห็นไหม เห็นก้นไหม เปิดให้ดูนะครับ ในนี้ต้องใส่อุปกรณ์เยอะนะครับไม่งั้นมัน ทะลุนะครับ แก้ตรงนี้นะผมใส่เป็นพวก กระสอบไว้ อันนี้กลุ่ม นะครับ ลูกแรกลูกสองนะครับชิดกันเลย นะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ mamba crossbow นะครับตัวนี้ ปัจจุบันนี้ยังยืนพื้นนะครับ หน้าไม้ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับหน้าไม้เล็กที่เร็วที่สุดในโลก Piston crossbow ครับ World Fast Piston crossbow โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ